เปิดศึกชิงเรตติ้ง เมื่อเผาขนต้องชนมนต์รักหนองผักกะแยง ทางช่องเจ็ดส่งเข้มหัสวีร์ ประกบนางเอกใหม่ การ์ตูนณัฐฌา กับละครเรื่องเผาขน ส่วนฝั่งช่องสามส่งณเดชน์คูกิมิยะ และได้นางเอกที่เพิ่งย้ายมาจากทางช่องเจ็ด โบว์เมลดาสุดศรีกับละครเรื่อง มนต์รักหนองผักกะแยง งานนี้สายบู๊เจอคอมเมดี้ใครชอบแนวไหนเลือกดูได้เลย และเมื่อนักแสดงนำของเรื่องร่วมไลฟ์สดกัน มาดูกันว่าทางนักแสดงเขาจะเคลียร์กันยังไง
มาบอกว่าหยุดไลฟ์เดี๋ยวนี้
เหรอช่องเธอเหรอ เออตลกอ่ะ
ตลกอ่ะ แล้วกันเหรอของของโบของเข้มเข้าพร้อมกันเหรอ
ใช่ค่ะเข้าพร้อมกันใช่ปะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ทัน ครับ
อย่างนี้ดิเราก็แบ่งเรตติ้งกันคนละวันไงใช่ไหมยันยินยาวปากกระเป๋ายิงฉุบใครเอาก่อนวันแรกโอเคป่ะ
เอาเอาอย่างนี้ก็ได้แม่เอาเป็นว่าช่วงไหนน่าเบื่อย้ายไปอีกช่องหนึ่งช่วงไหนน่าดูย้ายไปอีกช่องหนึ่ง
โอ้ย
หารกันเลย
เออหรือไม่งั้นก็ เออหารกันหรือไม่ก็เปิดแบบทีวีออนไลน์เครื่องอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่แก้ปัญหา
มาก
ซื้อทีวีมาสองเครื่อง
เอ
อ๋อเอ้ย
อ่า
อ
เราเนี่ยมัน genius มากๆเลยไม่อยากจะเชื่อว่า
ดี
ถูกไหม
หน้าตาอย่างนี้จะฉลาดมาก
แก้ปัญหาถูกจุด
เออไม่ต้อง ก็ไม่ต้องชมอายเขา
อ๋อรอรอรอ
เออ
<laughs> เหมือนประชด
ก็มันเล่นละคร ถูกเนอะ
อะไรนะ ไม่มันเฉียบไปเฉียบมานะจริงๆแล้วอะ
ไอ้สองคนนี้